ค่ะสำหรับบทเรียนนี้นะคะเรามา เรียนในเรื่องของสติกเกอร์นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มีสติกเกอร์ด้วยนะคะเจ้าตัว vivo หรือว่า Android เนี่ยนะคะเขาก็จะมีสติกเกอร์นะคะหรือว่า Oppo นะคะก็มีเหมือนกันนะคะก็ ส่วนใหญ่แล้วนะคะการเข้าใช้งานก็จะคล้ายกัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเราเข้ามาที่กล้องนะคะแล้วปัดไปที่ด้านซ้ายสุด จะเจอคำว่าเพิ่มเติมนะคะแล้วให้เราไปที่คำว่าสติกเกอร์ AR นะคะ ตรงนี้แหละค่ะจะเป็นสติกเกอร์นะคะเขาก็ขึ้นมาเลยนะแบบนี้ให้เราเลือกขวาล่างตรงนี้นะคะที่เป็นกลมๆเราก็จะเจอนะคะโหมดสติกเกอร์มากมายเลย นะคะตรงนี้นะถ้าเกิดว่าใครนะคะยังไม่เคยเล่นก็ลองเล่นดูนะคะอันนี้สมมติว่าเราใช้แว่นเราอาจจะถอดแว่นนี้ออกก็ได้เพื่อให้มันดูแบบว่า สมจริงสมจังนิดนึงนะคะแล้ววิธีการทำไงคะก็กดถ่ายนะคะตั้งเวลาก็ได้นะคะอย่างนี้ นะคะเป็นไงคะก็ค่อนข้างจะเนียนนะคะสำหรับสติกเกอร์นะคะ มันดู น่ารักน่ารักนะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมี ทำให้เราเนี่ยนะคะมีลูกเล่นในการถ่ายภาพที่ดูมีสีสันมากขึ้น นะคะมีสีสันมากขึ้นดีกว่า ถ่ายแบบธรรมดานะคะเนี่ยบางครั้งอะ background อาจจะไม่สวยแต่เราใช้สติกเกอร์แถวบนนะคะจะมีแถวบนให้เลือกเป็นโหมด รูป อะไรต่างๆเนี่ยค่ะเขาจะมีโหมดผมมาเนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะเราก็ เลือกที่เราชอบนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็สไลด์ซ้ายขวาสไลด์ซ้ายขวาสำหรับการเลื่อนนี่นะคะมีผมเปียมให้ด้วยเห็นไหม นะคะเราก็ต้องเลือกเอาออกไปเหมือนไหมอะนะคะ ก็ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> แล้วเราก็ตั้งชัตเตอร์ไว้ อย่างนี้นะคะ นะคะ เราก็ลองแบบว่าถ่ายไปให้ครอบครัวดูนะคะหรือว่าถ่ายกับที่บ้านได้นะคะสร้างเขาเรียกว่าสร้างบรรยากาศในการใช้สติกเกอร์นะคะหรือว่า ถ่ายกับผู้ใหญ่นะคะแทนที่จะดูแบบเคร่งขรึมแทนที่จะดูเคร่งขรึมก็ กลายเป็นแบบน่ารักหรือ acting ก็จะเปลี่ยนไปถ้ามันมีสติกเกอร์สามารถที่จะจับใบหน้าได้หลายคนนะคะสามารถจับใบหน้าได้หลายคนเพราะฉะนั้นเราก็ลองเล่นดูนะก็อยากให้เล่น นะมันมีอะไรให้เล่นเราก็เล่นนะ <laughs> เป็นคลายเครียดแล้วก็ ถ่ายรูปได้น่ารักมากขึ้นนะคะก็มีมานานแล้วแต่ว่ารุ่นใหม่ๆก็จะอัปเดตขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ อันนี้ เลือกเลยนะคะ เลือกเลย เลือกโหมดต่างๆ ด้านบนนะคะ มีโหมดมงกุฎด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วแต่เราจะใช้แกล้ง ญาติผู้ใหญ่นะ แกล้งเพื่อนเรา หรือว่าถ่ายเล่นๆสนุกๆแบบนี้ได้เลยนะ อย่าลืมเอาไปเล่นกันนะคะสำหรับโหมดนี้นะคะ ก็เป็นการใช้มือถือแบบมืออาชีพอีกโหมดหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เรียบร้อยนะคะสำหรับการใช้สติกเกอร์ บ๊ายบาย